แหมเห็นเขาว่าปีนี้จะร้อนนักร้อนหนาเห็นทีว่าจะจริงไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ก็เพราะคลื่นความร้อนแบบสุดๆของสามหนุ่มชีวอน ฮีซอนและเยซอง แห่งวงซูเปอร์จูเนียร์จากประเทศเกาหลี ได้พัดมาปะทะความร้อนแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ของสาวพีคทำให้ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพิ่มดีกรีความร้อนระอุจนทะเลเดือดกันไปเลยก็ว่าได้ค่ะ เอแต่ว่าทำไมต้องทนร้อนร้อนร้อนกันขนาดนี้ด้วย ก็นี่ไงคะ ก็เพราะพวกเขามีความเย็นสุดขั้วของแป้งเย็น 12 plus Extra Cool ที่ยกกองมาถ่ายทำโฆษณาชุดใหม่ให้เห็นกันไปเลยค่ะว่า ความเย็นสดชื่นกันแบบสุดขั้วของแป้งเย็น 12 plus Extra Cool นี้ เย็นถึงใจขนาดไหน ซึ่งตลอด 2 วัน 1 คืน อากาศจะร้อนขนาดไหนก็ตาม แต่การถ่ายทำก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานสดชื่นกันแบบลืมร้อนไปเลยค่ะ ยิ่งบรรดาแฟนคลับที่ตามมาให้กำลังใจกันแบบติดขอบด้วยแล้ว ยิ่งเย็นจับใจยิ่งขึ้นไปอีก ก็เพราะมีความเย็นแบบสุดขั้วส่งให้ถึงมือขนาดนี้ ร้อนไหนๆไม่กลัวแล้วล่ะค่ะ เพราะใช้12 plus Extra Cool ค่ะ